ส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ ได้ถวายเครื่องราชสักการะตามลำดับดังนี้นะคะ หน่วยงาน ลำดับต่อไปนะคะ หน่วยงานสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานประชา
เลย ไม่ตัด
ครับลำดับต่อไป
อะไรติดต้นไม้ไม่รู้ ต้นไม้เต็มหมด มาตับจบไหม
ผ่านโครงการตามพระราชดำริต่างๆ ทั้งด้านการเกษตร การส่งปวงข้าพุทธเจ้า ต่างประจักษ์ประทับใจ และ ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัย โดยพร้อมเพรียง
แข็งแรง
สถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า
สถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า
ของปวงข้าพุทธเจ้า
ใต้ฝ่าละอองพระบาท
เจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน
เจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระสุขภาพพรณา